สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามเฟื่องแล้วก็ Request มาเรื่องต่างๆ เรื่องให้รีวิวกล้องตัวนู้นตัวนี้ แต่ว่ารอแป๊บหนึ่งขอทำสิ่งนี้ก่อนละกัน จริงๆแล้วเนี่ยเฟื่องได้ซื้อ Apple TV มาตั้งแต่ที่มันยังไม่เข้าไทยนะคะ ฝากรุ่นพี่หิ้วมาจากญี่ปุ่น นานแล้วล่ะผ่านมาสัก2-3 เดือนได้ละ นี่ค่ะสิ่งที่อยู่ในนี้คือ Apple TV the 4th Gen นั่นเองก็คือรุ่นใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวพร้อมกับ iPhone 6s นั่นเองนะคะ งานเปิดตัวล่าสุด คราวนี้ไม่ลืมนะเห็นไหมนอกจากในนี้เนี่ยจะมี Apple TV แล้วนะคะเฟื่องก็ยังพก กรรไกรมาด้วยอุปกรณ์ในการ unbox ที่ล้ำค่าเลอค่า แล้วก็ใช้ได้อยู่หมัดอยู่อันเดียวปุ๊บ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 ไปตัดให้ขาดเลยชับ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  ดูข้างหลังนี่ซื้อมาจากญี่ปุ่นก็เลยเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ32 กิกพอแล้ว stream เอา เปิดออกมาเปิดกล่องก็จะมี รีโมทแบบใหม่ใช้ไหลกว่าเดิม แล้วก็มีตัวกล่อง Apple TV นะคะ สีดำสวยงาม ตัวเครื่องก็บางนะคะสำหรับรีโมทถือแล้วเบาเลย พลิกไปพลิกมาพลิกดูก็มีปุ่มเมนูปุ่มต่างๆ มีลาย Apple แล้วก็มีการรองรับการสั่งงานด้วยเสียงด้วยเป็นรูปไมโครโฟนมี Siri ปุ่มบวกลบปุ่ม play ปุ่ม pause มาดูที่ตัวกล่อง Apple TV กันบ้าง ตัวจริงเสียงจริง ไม่ใช่ The Voice เอ้ย นี่เลยพลิกดูรอบๆนะคะ นี่อยู่ในซองพลาสติกเนอะ Apple TV เป็นรูป Apple แล้วก็ TV ฮะตรงไปตรงมาดีเนอะแกะพลาสติกออกมาดีกว่า นี่ค่ะ เครื่องดำมันคลับจับของจริงแล้ว แล้วก็ข้างหลังมีพลาสติกแปะอยู่อย่างนี้ก็ดึงออก ไม่ใช่พลาสติกดิเป็นติ๊กเกอร์ฟรึด เป็นโลโก้ Apple อันนี้ก็เหมือนกัน รีโมทก็ต้องมาแกะออกเหมือนกันนะคะ สัมผัสวัสดุจริงๆ แกะข้างในบ้างมีอะไรบ้างนะคะ ในนี้ก็มีสาย เป็นที่เสียบปลั๊ก นี่แล้วก็มี Apple TV ซาฮาจิเมโย แปลว่ามาเริ่มกันเถอะในสิ่งญี่ปุ่นพอมีความรู้ <laughs> อ่านออกอ่านออก เป็นคู่มือนะคะ ซึ่งข้างในก็อาจจะอ่านออกน้อยแล้ว ไม่ได้ใช้มา 6-7 ปีแล้วนะคะ <laughs> เอาล่ะ ข้างในก็มีสาย Lightning นะคะ ชาร์จกับรีโมทเมื่อกี้ นี่แหละค่ะทั้งหมดที่อยู่ใน Apple TV the 4th Gen นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไปลองเล่นก่อนถ้ามีโอกาสจะมารีวิวอีกทีนึงว่ามันดีหรือไม่ดียังไงละกันนะคะ มาค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะมาลองต่อ Apple TV นี้เข้ากับทีวีจริงๆดูแล้วนะคะว่ามันจะต่อยังไงบ้าง นี่ก็เป็น Apple TV 4th Gen นะคะ ดึงตรงนี้ออก ว้าว พอต่อ Apple TV เข้ากับสาย HDMI เรียบร้อย อันนี้เราสัมผัสหน้าจอรีโมทได้ด้วยเป็นแบบสัมผัสนะคะ Touch Screen เลื่อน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  นี่ Thailand พอได้แล้วก็คลิกเข้าไป หน้าจอนี้นะคะ คือเขาก็บอกว่าให้ unlock iOS device แล้วก็เปิด Bluetooth แล้วก็เอาเครื่องเนี่ยมาใกล้ๆกับ Apple TV เพราะฉะนั้น set up Apple TV เซตไหมอ่ะ เราก็ continue set ค่ะ scanning network for เฟื่องลดา นี่ แล้วก็ connect to network นะคะ แล้วก็ให้ใส่ Apple ID แล้วก็ <laughs> password ลงไปบนเครื่อง iPhone ซึ่งเฟื่องตั้งชื่อว่าน้องเฟื่องเลยนะ <laughs> นี่มีเพื่อนมาเปลี่ยนให้นะคะ Set up Apple TV นี่มาแล้วนะคะ พอเชื่อมต่อ Apple ID จาก iOS มาที่ Apple TV ก็จะขึ้นแบบนี้ Location Services ให้ถึง Location อันนี้ก็ให้เลือกว่าเข้าถึง Location ของเราได้หรือเปล่าสำหรับ Apple TV มีภาษาไทยด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อบังคับ เราก็ agree นี่เสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าจอ Apple TV ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามี Movies จาก iTunes มีแอป ก็เลือกได้ เราก็เลือก Shopping มี App Store มีรูปเพลงของเฟื่อง มี Photos ก็สามารถดูภาพได้บนหน้าจอทีวีด้วยนะคะ ประมาณนี้การ set up นะคะ เป็น gen ใหม่ สังเกตได้ว่ารีโมทเปลี่ยนนะคะ แน่นอนเลยเป็นแบบ touch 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 สไลด์ไปสไลด์มาแล้วก็เวลาจะคลิกก็คือกดไปแค่นั้นเอง ตัวอย่าง Screen Saver ของ Apple TV นะคะ พอทิ้งมันไว้เฉยๆเขาก็จะทำ Screen Saver เป็นแบบนี้สวยงามตามท้องเรื่อง มีท้องฟ้าถนนแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลย
ก็อย่าลืม subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะเพื่อที่จะครั้งหน้าๆเนี่ยเฟื่องจะได้มีกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆแบบนี้เพราะว่าอันนี้ก็เอาเวลาที่เหลือจากการทำงานประจำอ่านข่าวเป็นดีเจเขียนบล็อกเขียนคอลัมน์คนดังนักเขียนเนี่ยมาจัดการทำให้เพราะฉะนั้นทำด้วยใจจริงๆนะกดไลค์กดแชร์ด้วยโอเคปะเจอกันคลิปหน้า